ทีมชาติไทยชุดใหญ่ภายใต้การนำทัพของมาโนโพกิ้งกุนซือชาวบราซิลได้ประกาศ 27 รายชื่อทีมชาติไทยชุดใหญ่ชุดทำศึกฟีฟ่าเดย์เดือนมีนาคมออกมาเป็นที่เรียบร้อย โดยทีมชาติไทยมีคิวพบกับเนปาลทีมจากเอเชียใต้ในวันที่ 24 มีนาและพบกับซูรินามทีมจากโซนคอนคาเคฟวันที่ 27 มีนา เปิดโพสต์ 11 ผู้เล่นตัวจริงทีมชาติไทยชุดใหญ่เป็นยังไงไปชมกันครับ ผู้รักษาประตูกำพลปฐมอรรถกุล กองหลังนฤบดินทร์วีรวัฒโนดมโมเดลทอมเบียกิสดากาแมนและธีรทรบุญมาทัน กองกลางตัวรับทิติพันธ์พ่วงจันทร์วีระเทพป้อมพันธ์ กองกลางตัวรุกสุภโชคสารชาติวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญสุพนัทเหมือนตากองหน้าสุภชัยใจเด็ด ความรู้สึกแฟนบอลอาเซียนและเวียดนามหลังเห็นรายชื่อทีมชาติชุดใหญ่ในศึกฟีฟ่าเดย์ ไทยแลนด์แข็งแกร่งมากขอให้โชคดีจากแฟนบอลเกาหลีใต้ เชียร์เนปาลและซูรินามจากแฟนบอลเวียดนาม ในเดือนมีนาคมเวียดนามจะต้องเล่นรอบคัดเลือกฟุตบอลโลกรอบ 3 กับคู่แข่ง 2 ทีมคือโอมานและญี่ปุ่น ในขณะที่ไทยต้องพบกับ 2 ทีมใหญ่คือเนปาลและซูรินาม จากแฟนบอลเวียดนาม ฉันไม่เข้าใจว่าทำไมไทยถึงเลือกทีมที่มีเรตติ้งฟีฟ่าต่ำกว่าเพื่อกระชับมิตร ทำไมถึงไม่มีสารัชอยู่เย็น ชนาธิปจะกลับเข้าสู่ทีมอีกครั้งในรายการเอเชียนคัพอย่างแน่นอน ชุดนี้ของไทยจะเอาชนะเนปาลได้แต่พวกเขาจะแพ้กับซูรินามจากแฟนบอลเวียดนาม ถึงแม้จะไม่ใช่ชุดที่ดีที่สุดแต่ไทยแลนด์ก็ยังแข็งแกร่งที่สุดในอาเซียน ไทยแลนด์คือทีมที่แข็งแกร่งพวกเขาจะเก็บชัยชนะในฟีฟ่าเดย์ครั้งนี้ได้ ไม่มีซุนซับเบลของเชลซีเหรอ ไทยแลนด์มีผู้เล่นให้เลือกมากจริงๆมากมายหลายตำแหน่ง ชนาธิปและธนวัฒน์ไม่มีชื่อในทีมชุดนี้ ฉันต้องการรอชมไทยแลนด์พบกับซูรินาม 2 แมตช์มีผลต่ออันดับแรงกิ้งฟีฟ่าของไทย สุภชัยใจเด็ดขอถอนตัวแข่งทีมชาติไทยตรวจโควิดก่อนเข้าแคมป์ ช้างศึกชุดใหญ่เข้ารายงานตัวตรวจโควิด -19 หลังเตรียมทีมลงอุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์ด้านมาโนโพกิ้งเฮดโค้ชทีมชาติไทยเตรียมเรียกแข้งใหม่มาแทนสุภชัยใจเด็ดกองหน้าของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่ได้ขอถอนตัวเนื่องจากอาการบาดเจ็บณ กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุข ฟุตบอลชายทีมชาติไทยชุดใหญ่ได้เดินทางมารายงานตัวพร้อมตรวจหาเชื้อโควิด -19 ก่อนการฝึกซ้อมเพื่อเตรียมการแข่งขันฟุตบอลอุ่นเครื่องตามปฏิทินฟีฟ่าเดย์ในช่วงเดือนมีนานี้ สำหรับการรายงานตัวครั้งนี้นำโดยมาโนโพกิ้งหัวหน้าผู้ฝึกสอนพร้อมนักเตะทั้งหมด 26 ราย ส่วนรายของสุภชัยใจเด็ดกองหน้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไม่ได้มารายงานตัวเนื่องจากมีปัญหาการบาดเจ็บจากนัดล่าสุดจึงได้ขอถอนตัวออกไป มาโน โพกิ้ง หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติชุดใหญ่กล่าวว่า มันเป็นเรื่องสำคัญมากที่จะทำให้นักเตะทั้งหมดได้มารวมตัวกัน ซ้อมร่วมกัน มีแมตช์อุ่นเครื่อง เพื่อให้เราได้เห็นฟอร์มของนักเตะในตอนนี้ นี่คือส่วนหนึ่งของกระบวนการเตรียมตัว ก่อนเดินทางไปยังประเทศอุซเบกิสถาน ในศึกเอเชียนคัพรอบคัดเลือก ในทีมชุดนี้มีนักเตะคนหนึ่ง ที่ถอนตัวคือสุภชัยใจเด็ดที่ได้รับบาดเจ็บจากเกมนัดล่าสุด เราจะหาคนมาแทนที่ ซึ่งก็ต้องประชุมกันอีกที ถือเป็นเรื่องที่ไม่ดีเท่าไหร่ สำหรับนักเตะที่ไม่มีชื่อทำให้หลายคนสงสัยอย่างพิธิวัฒน์สุจิตธรรมกุล รวมถึงสารัชอยู่เย็น 2กำลังสำคัญของทีม และอยู่ในแผนของเราที่จะไปอุซเบกิสถาน แต่ที่ผ่านมาทั้งคู่ได้ลงสนามอย่างต่อเนื่อง และยังมีโปรแกรม AFC Champions League รออยู่ เราเลยอยากให้เวลาเขาได้ฟื้นฟูร่างกายและได้คุยกับสโมสรแล้ว หวังว่าพวกเขาจะกลับมาฟิตสมบูรณ์อีกครั้ง แฟนบอลถือเป็นส่วนสำคัญของทีมเราอย่างแน่นอน มันสำคัญมากที่จะได้เล่นในประเทศ เพราะเราจะได้ฉลองแชมป์ซูซูกิคัพครั้งล่าสุดร่วมกับแฟนๆ หลังจากที่เราไปเล่นในต่างแดนมา นี่คือสิ่งที่ทำเพื่อแฟนบอลของเรา เราต้องการเล่นในบ้านของตัวเอง เพื่อสัมผัสถึงการสนับสนุนของแฟนบอล หวังว่าทั้งสองนัดจะมีแฟนบอลเข้ามาเต็มสนาม โค้ชโย่งวรวุฒิศรีมะฆะเฮดโค้ชทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกิน 23 ปีเชื่อ ศึกดูไบคัพจะช่วยเสริมกระดูกนักเตะให้แกร่งขึ้น เพราะจะได้เจอกับทีมที่มีมาตรฐานอย่างจีนและกาตาร์ ณ กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุข ฟุตบอลชายทีมชาติไทย รุ่นอายุไม่เกิน 23 ปี เดินทางมารายงานตัวพร้อมตรวจหาเชื้อโควิด -19 ก่อนการฝึกซ้อมเพื่อเตรียมการแข่งขันฟุตบอลดูไบคัพที่ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ นำโดยวรวุฒิศรีมะฆะหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปี พร้อมนักเตะอย่างแพทริก กูตาฟสัน อนันต์ยอดสังวาน และอีก2รายคือสิทธิโชคพาโสที่ค้าแข้งในญี่ปุ่น และชาญณรงค์พรหมศรีแก้วที่ค้าแข้งในสเปน จะเดินทางไปสมทบที่ดูไบทันที โค้ชโย่งวรวุฒิศรีมะฆะ หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีกล่าวว่า เราจะได้ดูนักเตะใหม่หลายๆคนที่จะได้มีเกมระดับทีมชาติ และมันเป็นประสบการณ์ที่ล้ำค่ารายการนี้ก็มีมาตรฐาน สำหรับนักเตะที่อายุไม่เกิน 23 ปีแล้วไปเล่นชุดใหญ่ ผมคิดว่าหลายคนมาโน่ก็อยากเห็นในการเล่นกับทีมชาติ และได้ประสบการณ์และความมั่นใจ การไปเล่นชุดใหญ่และกลับมาเล่นให้กับทีมชุดนี้ เป้าหมายคือเราอยากให้นักฟุตบอลมีประสบการณ์นานาชาติเยอะๆ เพราะในช่วงโควิดเราห่างหายจากสิ่งเหล่านี้ไป ถ้าเรามีเกมแบบนี้ พอเจอสถานการณ์จริงมันจะช่วยเราได้เยอะ ผลการแข่งขันก็จะเป็นเรื่องรอง เพราะหากนักเตะทำได้ดี ผลการแข่งขันก็จะตามมา ฝากแฟนบอลให้กำลังใจทีมชุดนี้ด้วย เราจะทำให้ดีที่สุด ทุกคนก็จะมีโอกาสลงไปเล่นและฝากแฟนบอลชาวไทยช่วยเชียร์ด้วยนะครับ เมื่อช่วงบ่ายของวันจันทร์ที่ 11 มีนา ทีมชาติเนปาล ทีมอันดับ 167 ของโลก ภายใต้การคุมทีมของอับดุลลา อันมูตาลี เฮดโค้ชคูเวตวัย 40 ได้นำนักเตะเดินทางออกจากเนปาลเป็นที่เรียบร้อย ด้วยสายการบินเนปาลออนไลน์ เพื่อเดินทางเข้ามายังประเทศไทย ก่อนมีคิวอุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์ 2 นัด พบกับทีมชาติไทยชุดใหญ่ และสโมสรชลบุรี FC โดยทีมชาติเนปาลจะลงเล่นกับทีมชาติชุดใหญ่ในวันพฤหัสที่ 24 มีนา ณ สนามชลบุรีสเตเดียม ถ่ายทอดสดทาง AIS Play และไทยรัฐทีวี 32 ก่อนจะลงอุ่นเครื่องอีกนัดพบกับชลบุรี FC ในวันอาทิตย์ที่ 27 มีนา ณ สนามชลบุรีสเตเดียมเช่นเดียวกัน โดยเวลาการแข่งขันทางสมาคมไทยจะมีการแจ้งให้ทราบกันอีกครั้ง สำหรับทีมชาติเนปาลจะมีคิวลงลุยศึกฟุตบอลเอเชียนคัพ 2023 รอบคัดเลือก โดยอยู่ในกลุ่ม A ประกอบไปด้วย 8 มิถุนายนพบกับจอร์แดน 11 มิถุนายนพบกับคูเวต ในฐานะเจ้าภาพของกลุ่ม A และปิดท้าย 14 มิถุนายนพบกับทีมชาติอินโดนีเซีย อนาคตของเหงียนกวงไห่แนวรุกทีมชาติเวียดนามยังไม่ชัดเจน หลังยืนยันไม่ต่อสัญญากับฮานอย FC ดาวเตะวัย 25 ปีรายนี้เหลือสัญญาถึงวันที่ 12 เมษายน 2022 นี้เท่านั้น อย่างไรก็ตาม สื่อเวียดนามพยายามนำเสนอรายงานว่าเหงียนกวงไห่กำลังได้รับความสนใจจากหลายสโมสรทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นจากในยุโรปหรือในเอเชีย นอกจากนี้แหล่งข่าวบางแหล่งยังระบุถึงขั้นมีทีมดังจากฟุตบอลไทยลีกกำลังให้ความสนใจที่จะคว้าตัวยอดแข้งเบอร์หนึ่งทัพดาวทองรายนี้ไปร่วมทีมด้วย ขณะนี้ยังไม่มีรายงานว่ามีสโมสรใดยื่นข้อเสนอให้พิจารณาแต่อย่างใด เจเด็ดมีลาภกุนซือการท่าเรือ FC เชื่อว่าสภาพจิตใจของผู้เล่นทุกคนเริ่มกลับมาแล้ว หลังแซงเปิดบ้านชนะนครราชสีมามาได้ FC 3-2 ในศึกไทยลีกนัดที่ 26 ที่ผ่านมา สิงห์เจ้าท่าตามหลังไปก่อน 0-2 อย่างไรก็ตามทุกคนยังไม่ยอมแพ้ ก่อนใช้เวลา 15 นาทียิงคืน 3 ประตูรวดจากดาวิดโลเชล่าธีรศักดิ์เผยพิมายและบดินทร์ผาลา ทำให้ปลดล็อกคว้าชัยในลีกรอบ 6 เกมได้สำเร็จ ที่สำคัญยังเป็นการฉลองวันเกิดให้กับมาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำที่จะมีอายุครบ 56 ปี ในวันที่ 21 มีนาคมนี้อีกด้วย หลังจากกลับมาจากเกาหลีใต้เราก็ตั้งใจฝึกซ้อมกันมากๆ เพื่อมอบเกมนี้เป็นของขวัญวันเกิดให้กับมาดามแป้งประธานสโมสรของเรา และอย่างที่ทุกคนเห็นเราตั้งใจกันมาก ฝนตกลงมาทำให้เราเล่นยาก แต่สภาพจิตใจนักเตะทุกคนดีมาก และสู้กับการตามหลังก่อนถึง 2 ประตูแล้วกลับมาได้ มันไม่ใช่เรื่องง่าย แต่วันนี้สภาพจิตใจและความมั่นใจเรากลับมาแล้ว ส่วนจากนี้เราจะรอผู้เล่นบาดเจ็บและติดโทษแบนกลับมา ก็เชื่อว่าจะทำให้ทีมมีความสมบูรณ์มากขึ้นกว่านี้ เมื่อถูกถามว่ารู้สึกโล่งขึ้นหรือไม่ เมื่อพาทีมปลดล็อกได้ในที่สุด โค้ชเด็ดบอกว่าและหลายเกมเราเล่นในเกมของเราได้แล้วเหลือแค่จังหวะสุดท้าย ซึ่ง timing ยังไม่ดีพอ แต่วันนี้ประตูที่ธีรศักดิ์เผยพิมายยิงได้จากจังหวะการเปิดของประกรณ์เปรมพัก timing พอดีมาก ส่วนหนึ่งเป็นเพราะเราซ้อมเรื่องศิลปะในการเข้าทำกันเยอะมากแต่ก็ต้องกระหายในการทำประตูมากกว่านี้ เราคิดว่าเรายังสู้อยู่เราเปลี่ยนแท็กติกจาก 4-3-3 ที่ใช้การนรินทร์ถาวรศักดิ์เป็นมิดฟิลด์ตัวรับคนเดียวแล้วก็เพิ่มเกมบุกมากขึ้นและให้ฟูลแบ็กสองข้างเติมเกมมากขึ้น